ประเสริฐศักดิ์ทองศรีนะครับชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับมาจากกลุ่มเยาวชนรักคลองบางปลุกครับอยู่ที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับผมไม่ได้เรียนครับก็เข้ามาทำงานเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมช่วยใน งานทีมกู้ภัยมั่งครับ เป็นบางครั้งครับ จุดเริ่มต้นของผมที่ว่าเข้ามาทำกลุ่มเยาวชนนี่คือเริ่มต้นจากความอยาก
อืม
ใช่ครับคือแบบ ผมไปเห็น งานของที่อีกคนนึง ซึ่งเขาทำเกี่ยวกับงานเยาวชนอยู่แล้วแล้วก็ผมไปเห็นงานของเขาที่เขามาจัดนิทรรศการนะครับในงานลอยกระทงประจำปีของอำเภอ แล้วทีนี้ก็เห็นภาพถ่ายที่แกถ่ายต่างๆครับที่ตามพื้นที่ต่างๆ แล้วก็เลยแบบเข้าไปนั่งคุยกับแกว่าเออเนี่ยพวกผมอยากจะทำงานอย่างนี้มั่งผม ต้องทำยังไงเริ่มจากตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วแกก็ให้คำแนะนำมาว่าเออในพื้นที่ของผมอยู่เนี่ย มีอะไรมั่งที่เป็นจุดเด่นผมก็บอกว่าเออเนี่ยในพื้นที่ของผมมีพระพึงทานอยู่อะไรเงี้ยครับ แกก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ เออทำเกี่ยวกับพระพึงทานก็ได้เราไม่ต้องทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เรามาทำประเด็นเกี่ยวกับการฟื้นฟูอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เริ่มที่จะ หายไปมั่งแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็อยากทำท่องเที่ยวแต่ว่าก่อนที่เราจะมาทำท่องเที่ยวครับคือเราต้องมาฟื้นฟูของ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 เราเนี่ยครับให้มันสมบูรณ์เหมือนสมัยก่อนคือเราต้องมาเริ่มที่การฟื้นฟูให้มันกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วก็เราค่อยไปพัฒนาไปเรื่อยๆไปการท่องเที่ยวไปอะไรเงี้ยครับ คือพ่อผมเป็นทำงาน เอ่อเป็นป่าไม้ ครับเป็นแล้วก็ทีนี้ก็คือเห็นพ่อทำงานเกี่ยวกับเยาวชนอะไรเงี้ยครับ ก็คือแบบ เอออยากจะลองทำมั่งอะไรเงี้ยครับว่ามัน มันมีความยากลำบากไหมมันเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยครับ ที่มาของกลุ่มก็จะเป็นเริ่มจากการเก็บขยะในคลองครับ เพื่อที่ว่า รักษาระบบนิเวศ ภายในคลองแล้วก็ความสะอาดของแม่น้ำอะไรเงี้ยครับเริ่มแรก คนในชุมชนนะครับเขามองไม่เห็นคุณค่าในตัวพระพึงทาน ครับแล้วก็ พวกผมก็ได้เริ่มขึ้นมาว่าเนี่ย มันก็เริ่มจะหายไปเกือบจะหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็คือ พวกผมเป็นเด็กในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ก็เลยคิด มีความคิดกันว่าเรามาตั้งกลุ่มขึ้นมาสักกลุ่มไหมอะไรเงี้ยครับมาช่วยกันดูแลพระพึงทานหลังจากที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาก็มีพี่จากรีคอปเขาลงไป เขาก็ได้ลงไปช่วยในการถอดบทเรียนนะครับการวางการ วางแผนทำกิจกรรมของแต่ละปี แล้วก็ไปช่วยในการเกี่ยวกับ เออเนี่ยน้องต้องการอะไรไหมขาดอยากเพิ่มอะไรไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะช่วยในด้านนั้นนะครับในกลุ่มของผมนะครับก็จะมี ชุดอีกหนึ่งชุดคือคอยเฝ้าระวัง ภายในคลองครับ คือไปเฝ้าระวังว่าเเนี่ย อันเนี้ยนะหลังฝนตกเนี่ยมีหลุดมาไหมมีคนลงไปทำลายพระพึงทานไหมชุดผมก็ จะออกมาตามงานอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเหมือนว่า อีกชุดหนึ่งก็จะทำเป็นจุลสารเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนแต่ละชุมชนอะไรเงี้ยครับไปคือเอาประมาณว่า ไปสื่อให้ชุมชน อื่นๆหรือว่าชุมชนข้างเคียงเขารู้ถึงคุณค่า บทบาทของชุมชนของของของกลุ่มเยาวชนใช่ไหมครับก็คือ เอ่อกลุ่มเยาวชนเนี่ย พอเมื่อเกิดกลุ่มเยาวชนขึ้นมา ก็กลุ่มเยาวชนเนี่ยก็เข้าร่วมประชุมกับหมู่บ้านต่างๆซึ่งพื้นที่ของผมจะติดกันสามหมู่บ้าน ครับแล้วก็เข้าไปพูดคุยให้กับ ทางแต่ละหมู่บ้านเขาเข้าใจว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า เรายอมให้เขาขุดลอกคลองนี้ใช่ไหมครับ เราก็ระบบนิเวศหนึ่งระบบนิเวศข้างคลองก็จะหายไปการ การหากินเหมือนว่ามีผักริมคลองการหาปลาในคลองมันก็จะลำบากขึ้น ใช่ไหมครับแล้วก็ ผลที่ตามมาทีหลังก็คือพอเวลาฝนตก น้ำป่ามา มันก็จะไหลเร็วขึ้นมีการชะล้างหน้าดินทำให้เกิดตลิ่งพังมั่งอะไรมั่งบางคนก็จะมีพื้นที่ข้างคลองที่หายไปหรือว่า เกิดมาใหม่อะไรเงี้ยครับมันก็จะมันจะไม่สมดุลกันนะครับ ปัญหา ของพระพึงนะครับก็ที่เจอก็มีการ ขุดลอกมีมีการขุดลอกคลองครับเป็นโครงการของ รัฐ ที่เข้ามาเพื่อ ที่จะขุดลอกคลองนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราให้เขาทำการขุดลอกเนี้ยมันก็หายไป แล้วก็มันก็จะไม่มีอีกเลยเพราะว่าพืชตัวนี้เป็นพืชชนิดเดียวของโลกเราก็เท่ากับว่าเราเสียของดีไป ก็ความฝันของผมก็อยากจะเห็นพระบึงทาน
พระที่นั่งเปลี่ยน
ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนสมัยก่อน ก็ ผมว่าฝันเท่านี้มันมันก็คงจะ มากพอสำหรับกลุ่มผมแล้ว
ชื่อนางสาวกุสุมาคำพิมพ์นะคะ ชื่อเล่นก็คือชื่อเมย์ค่ะเอ่อตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ ปีที่สี่พัฒนาท้องถิ่นและพัฒนาชุมชน กลุ่มเยาวชนของเรานะคะ ชื่อกลุ่มเยาวชนเมล็ดพันธุ์ใหม่ สานใจฟื้นฟูป่า อยู่ตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็กลุ่มของเราก็มีเยาวชนที่มาร่วมนะคะ ทั้งหมดสามหมู่บ้าน กลุ่มเรา เอ่อเริ่มเริ่มแรกที่ก่อตั้งนะคะก็คือเหมือนกับไปช่วยเอ่อช่วยช่วยหนุนเสริมผู้ใหญ่อะค่ะ ช่วยหนุนเสริมองค์กรชาวบ้านในการ เอ่อแก้ไขปัญหาที่แล้วก็การจัดการทรัพยากร โดยที่กิจกรรมของเราก็จะมีเรื่องของการทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติเอ่อการทำแนวกันไฟป่า เอ่อแล้วก็มีการจัดกิจกรรมที่แบบให้มันมีส่วนร่วมกับชุมชนเยอะๆของชุมชนเยอะๆแล้วก็หน่วยงานภายนอกคือ เอ่อเราจะมีการจัดกิจกรรมทุกปีคือว่าเอ่อโครงการคืนกล้วยไม้สู่ป่า โครงการคืนสมุนไพรสู่ป่า แล้วก็โครงการบวชป่าค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะมีการอนุรักษ์สัตว์สัตว์น้ำหายากก็คือ เอ่อโครงการอนุรักษ์อีปุ่ม อีปุ่มที่ที่เป็น เหมือนกับเป็นสัตว์น้ำเฉพาะ เริ่มแรกนี่ก็คือ ก็มี มีการประชุม ก็รีรีคอปก็ก็ชวนเรามาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการค่ะที่ที่ที่มอเกษตรค่ะ ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่ที่ได้มาร่วมนะคะ แล้วก็ได้ได้ออกมาข้างนอกของของเรา ทีนี้พอออกมาแล้วเนี่ย มันทำให้เราได้ได้มาเจอเพื่อน เพื่อนที่เพื่อนกลุ่มเยาวชนที่ที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย เยอะแยะมาก โดยที่ก่อนหน้านี้เราเราไม่รู้เลยว่าเออมีกลุ่มที่ที่ทำงานแบบนี้อยู่ แต่พอได้มาแล้วมันกับเออ เราก็รู้สึกว่ารู้สึกมีกำลังใจที่จะทำงานด้านนี้ต่อ เพราะว่า อย่างน้อยมันก็ไม่ได้มีแค่เราใช่ไหมคะ แล้ว พอ พอมาแล้วมันมันทำให้เรามีเหมือนกับมีเป้าหมายร่วมกันว่า เราจะทำทำอะไรต่อไปค่ะ เนื่องจากว่าในในชุมชนน่ะถูก มีมีชาวบ้านที่ที่ถูกดำเนินคดีเรื่องโลกร้อน ทีนี้รีคอปก็เลยเข้ามาช่วยเราใน ในการทำงานวิจัยเพื่อที่จะ ต่อสู้กับกับโมเดลของกระทรวงทรัพย์ที่มาเรียกค่าเสียหายกับชาวบ้านนะคะ ก็จะมีเรื่องของการ วัด วัดต้นไม้ วัดรอบต้นไม้อะค่ะ ในแต่ละรอบปีว่า แต่ละต้นในปีหนึ่งมันเก็บคาร์บอนได้เยอะขนาดไหนแล้ว พอปีต่อไปมันจะโตขึ้นขนาดไหน เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะ เหมือนเป็นเป็น เป็นเป็นเป้าหมายที่จะพัฒนาพัฒนาชุมชน ของเราหมายหมายถึงว่าพัฒนาชุมชนของแต่แต่ ในในพื้นที่ยังไงอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าด้านอะไรต่างๆ ด้านการแก้ไขปัญหาของชุมชนเองค่ะ คือเราได้ช่วยช่วยช่วยเหลือชุมชน อย่างน้อยก็คือดีกว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย ปล่อยให้เขามากล่าวหาเราอย่างเดียว แต่นี่เราก็ได้ทำแล้วเออ อย่างน้อยเราก็ได้ได้ดิ้นรนนะ ได้ต่อสู้นะ
ชื่อต้านะครับชื่อจริงชื่อว่าชื่อนายอนุเทพปาโสเป็นประธานกลุ่มเยาวชน ต้นตออยู่ที่ป่าชุมชนบ้านเขาเราเทียนทองจังหวัดชัยนาทนะครับ ตอนที่เราตั้งกลุ่มแรกๆคือเราจาก ก่อนก่อนที่จะมาถึงรุ่นเราจะมีอยู่แล้วสองรุ่นแต่ขาดความต่อเนื่องกันคือ รุ่นใหญ่คือจะ ประมาณไม่ช่วงประมาณสี่ห้าปีก็จะมาถึงรุ่นเรารุ่นเราก็จะมี ตอนแรกก็จะมี ก่อตั้งก็มีห้าคนนะครับคือจะเป็นผู้ชายล้วน ที่ชื่อว่าต้นตอคือจะมีผู้ชายทั้งห้าคนจะมีชื่อตอเต่าขึ้นหมดทุกคนเลยด้วยจะเป็นต้านตักต้ามต้นตัก ห้าคน คือเราก็จะคิดไปว่า เออ ชื่อตอเต่าเนี่ยมันก็เออมีมีความหมายดีแล้วก็อีกอย่างคือที่เราคิดกันว่าเป็นประเด็นหลักคือที่เป็นวิชาการคือ หมายถึงตอที่มัน โดนโค่นไปแล้วพร้อมที่จะแตกใบขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะ ช่วยกันส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติแรกป่าชุมชนมะเขาเทียนทองจะอุดมสมบูรณ์ก่อนเลยนะครับช่วงประมาณยี่สิบปีที่แล้วจะอุดมสมบูรณ์มากมีสัตว์ป่าหลากหลายเยอะไม่ได้ว่าจะเป็นหมูป่า อะไรกวางก็มีนะครับก่อนคือมีมีอยู่อย่างเงี้ยครับมีไก่ป่ามีเยอะพอช่วงหลังๆขาดการไอ้สำรวจป่าขาดการวางแผนจัดการป่าทั้งหลาย ชาวบ้านก็ต่างพื้นที่หรือว่าในพื้นที่ก็จะเข้ามาเริ่มมาทำลายป่าคือจะเอาพวกสัตว์ป่าไปกินล่าสัตว์ป่าไปกินบ้างทำเอาต้นไม้ในป่าตัดไปทำบ้านทำทำอะไรบ้างเอาไปขายบ้างทำให้ป่าเสื่อมโทรม บทบาทของเยาวชนนะครับ คือแรกๆอาจจะไม่มีการยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่มากคือบางคนคิดว่าจะเข้ามาทำไมเข้าเข้ามาเกะกะ เข้ามาเข้ามาเกะเข้ามารบกวนทำไปก็ไม่มีไม่มีประโยชน์สู้ไปช่วยพ่อแม่ข้างนอกทำงานข้างนอกดีกว่าพอ กลุ่มผมเริ่มต่อตั้งก็จะมีอยู่ห้าอยู่ห้าคนเริ่มไปมีป่าคือเริ่มตามผู้หลักผู้ใหญ่แกนนำต่างๆเข้าไปสำรวจป่าทำ หน้าที่ล่าตระเวนมั่งจัดจัดค่ายเยาวชนมั่งทำให้มีการยอมรับของผู้หลักของแกนนำเพิ่มมากขึ้นชาวบ้านก็ยอมยอมรับว่าเด็กกลุ่มนี้เออมันทำกันได้จริงไม่ใช่มีแค่ปากแค่ปากพูดกัน แล้วก็จะมีกิจกรรมที่นอกจากสำรวจป่าอะไรแล้วทำแนวกันไฟแล้วก็จะมีกิจกรรมส่งเสริมเยาวเยาวเยาวชน คือจะเอาพวก พี่ๆที่เราได้อบรมมาแล้วที่ผ่านจากการอบรมของแกนนำมาแล้ว เข้าเข้าไปในมีส่วนร่วมในการ สอนน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนที่ประถม คือจะเอาพวก ป่าชุมชนอะไรเงี้ยเข้ามีมีมีส่วนส่วนร่วมครับทำบทมีบทบาทขึ้นทำให้เด็ก เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นมีมีระบบขึ้น กลุ่มผมจะเริ่มจะเริ่มเข้ามาจาก DICOP ประมาณตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วคือเริ่มมี คือ DICOP ได้มาจัดการคือทำให้เรา รู้จักการสำรวจป่าที่มันถูกวิธีถูกต้องสามารถเก็บข้อมูลจากจากเดิมที่เราเก็บเราสำรวจข้อมูลแล้วก็ทิ้ง พอเลย DICOP เริ่มเข้าไปแล้วเขาก็จะมีการวางแผนมีการจัดเก็บข้อมูลใส่ไฟล์คอมพิวเตอร์ว่าเออว่าแต่ละแต่ละปีแต่ละปีที่เราเก็บมามีผลแตกต่างกันเท่าไหร่แล้วก็จะเอามาประเมินกันว่าเออมันดีนะที่เราทำมันมามันสามารถ ทำให้เรารู้ว่าเราที่ทำไปไม่เสียเปล่าทำให้เรามีความภูมิใจขึ้น แล้วก็จะมี ไปเรียนรู้พวกการเก็บเก็บคาร์บอนทั้งหลายการคาร์บอนในต้นไม้ว่า เออ ป่าแค่หนึ่งไร่แค่นี้สามารถทำมีมูลค่ามหาศาล มหาศาลมหาศาลมากทำให้เราเออเออเราต้องรักษา
วิศักดิ์คำพิมพ์นะครับชื่อเล่นอันครับตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดขวบได้ครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นเกษตรกรฝึกหัดครับเรียกตัวเองว่าเกษตรกรฝึกหัดอยู่นะครับก็ทำงานร่วมกับชุมชนแล้วก็มาทำสวนตนเองคือรายได้หลักเนี่ยก็จะมาจากการทำสวนของตนเองร่วมกับกลุ่มเพื่อนห้าคนครับเราทำตลาด ซี เอส เอ เป็นเรียกว่ากลุ่มผักอินทรีย์กัลยาณมิตรครับ
นางสาวสรยาดวงแก้วเรือนค่ะ ชื่อเล่นชื่อติ๊กค่ะ ก็ทำงานในชุมชนเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนก็เป็นแกนนำค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ทำงานช่วยในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ ก็รายได้หลักจะเป็น จากที่นี่ค่ะ ค่ะก็ จะเป็นกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนตำบลแม่ทา ก็ก่อนที่จะมาเป็นสภาเด็กค่ะ ก็จะมีกระบวนการเรียนรู้หลายอย่างที่เราทำ เกี่ยวกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ก็จะมีกลุ่มผู้ใหญ่แล้วก็มาเป็นกลุ่มหนุ่มสาว กลุ่มหนุ่มสาวแล้วก็เป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่ ก็มาเป็นรุ่นรุ่น แล้วก็มีการก่อตั้งกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนขึ้น เข้าไปเป็น ข้อบัญญัติในตำบล แล้วก็ทำงานร่วมกับอบต.
ก็มีการรวมตัวเพราะว่าคิดว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มของเราเนี่ยครับแต่ละกลุ่มก็มีชื่อโน่นนี่นั่นมีเกษตรน้อยบ้างกลุ่มคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยครับพอหลังๆเราคิดว่าเออเนี่ยมันจะมีบ้านหลังใหม่แล้วก็น่าจะเป็นหลังที่ยั่งยืนขึ้นอันนี้ครับมีเป็นหลักแหล่งมีเอ่อเรียกว่ามีโฉนดมีอะไรเงี้ยครับเออให้เรามีจุดยืนเยอะขึ้นเราก็เลยมารวมตัวกันเนี่ยครับแล้วตอนนี้มันเริ่มกว้างขึ้นก็คือเอาทั้งตำบลตำบลเรามีเจ็ดหมู่บ้านจริงๆเราเราทำเราเรียกว่าเป็นเป็น เป็นวัฏจักรไปด้วยกัน ไม่มีอะไรที่มันจะโดดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับเราต้องทำให้มัน ไปลาบลาไปด้วยกันลากไปด้วยกันเหมือนอะไรเงี้ยครับจริงๆเราให้ความสำคัญตั้งแต่ทรัพยากรนะครับ ก็คือเรื่องของดินน้ำป่านะครับว่าถ้าทรัพยากรเราเนี่ยถูกอนุรักษ์ไว้ก็จะมีน้ำในทำการเกษตรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ตอนนี้เราหลักๆก็คือไปช่วยชาวบ้าน ก็คือจริงๆก็เป็นอีกแรงหนึ่งเงี้ยครับจริงๆเรามีองค์กรหลายองค์กรมีองค์กร กลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านพอดีอบตเขาก็มีงบประมาณทำเหมือนฝายฝายชะลอน้ำในลำห้วยอะไรเงี้ยครับเราก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ไปช่วยเขาอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนของทำเกี่ยวกับ รีคอปนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งที่เด่นเลยก็คือในเรื่องของการเกิดกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของการ ทรัพยากรนะคะเกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันการพัฒนาเครือข่ายจากที่เราทำงานอยู่ในพื้นที่ตัวเองเราก็ยังไม่รู้เลยว่าพื้นที่อื่นจะเป็นเหมือนเราไหมจะมีเยาวชนเหมือนเราไหมแต่ว่าในส่วนที่รีคอปเข้ามาเหมือนกับว่าเราไม่ได้เจอเครือข่ายของเราก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น
แล้วจริงๆก็คือฐานถ้าเรามันมันมันแข็งแรงอยู่แต่ว่า เราไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไง อย่างน้อยก็ยังมีองค์กรภายนอกเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยครับมาช่วยเหลือในเรื่องของการทำสื่อเหมือนดีคอปก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งในกลุ่มนั้นที่มาช่วยพวกเราว่าเอออย่างน้อยมีเพื่อนนะ จริงๆว่าทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้แตะเยอะแต่ว่าแค่ไปเรียนรู้ด้วย จริงๆอย่างเยาวชนก็แค่ช่วยเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลคือเหมือนอย่างติ๊กเหมือนผมพวกนี้ครับบางคนก็เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเออระดับหนึ่งคือ เป็นผู้นำธรรมชาติเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรพวกนี้ครับเขาก็จะเป็นคนคิด คิดในเรื่องกระบวนการทำยังไงทำโน่นนี่นั่นเนี่ยครับเราก็มาเป็นรวบรวมข้อมูล อย่างน้อยก็ได้อ่านผ่านตา ก็ได้เห็นการจัดการแค่ไปร่วมเรียนรู้นะครับแล้วก็อนาคตก็คงเป็นทิศทางว่าต้องขับเคลื่อนยังไงต่อไปกับเยาวชนต่อไป ส่วน ซี เอส เอ นี้ก็เป็นกลุ่ม คนรุ่นใหม่พวกผมเนี่ยครับก็มาอยู่บ้านกันก็เหมือนแบบเป็นลูกหลานเกษตร แต่ว่าเราก็ช่วยพ่อแม่ขายผักอยู่แล้วตามตลาดนัดเลยครับแต่ว่าพอดีผมได้มีโอกาสมีโอกาสได้ไปศึกษาที่อเมริกาไปแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับก็ประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือนเนี่ยครับแล้วพอดีที่ฟาร์มเนี่ยเขาทำระบบ ซี เอส เอ ด้วยส่งตรงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอไปอยู่เนี่ยเราได้แพ็คผักทำเป็นกระบวนการทั้งหมด เห็นกระบวนการว่าที่เขาส่งอาจจะคุยกันสื่อสารค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าก็พยายามดูจากรูปภาพพูดคุยค่อยๆคุยกับเขาอย่างเงี้ยครับพอกลับมาก็เอาเรื่องพวกนี้มาคุยในชุมชนมาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานว่าเอ้ยเราไปมาแล้วได้อะไรบ้าง
Glamour and fashion, models in magazines. A striking runway entrance, beauty and passion, stardust in high-class scenes of popular teens.
อยากให้ทุกคนมาสานต่ออนาคต ประเพณีวัฒนธรรมมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องเอาให้อยู่ในชุมชน คนรุ่นใหม่อาจจะมีอะไรอื่น ๆที่มากกว่านี้ อาจจะมีชีวิตที่แตกต่าง แต่ว่าก็ยังคงความเป็นวิถีที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ได้แบบ มีว่าใครจะสูงสูงกว่าใครเอาเปรียบกัน ไม่อยากเห็นสังคมที่มันเอาเปรียบกัน อยากเห็นสังคมที่มันไปแบบนี้ แล้วก็อย่างในของกลุ่ม ของที่ต้นกล้าในป่าใหญ่ของเรา อยากให้เป็นแบบนี้ครับเหมือนเป็นญาติพี่น้องเหมือนเราอยู่กับเด็กๆ ตอนนี้เราโตมาด้วยกันมีน้องๆพอโตขึ้นอนาคตเราอาจจะมีลูกมีครอบครัวไปแล้ว ก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกัน
กดไลค์
ก็แล้วก็อันซี่ก็อยากมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วก็
แปลงสิ่งใหม่ๆในสังคมนำไปผลิต ที่เป็นผลิตผลของคนรุ่นใหม่ดีๆทำให้
ขอเขียนชื่อแล้วก็ช่วยส่งไปให้คนที่มีอายุน้อยที่สุดทางขวามือให้หน่อยครับ
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดเร็ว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 
ก็จะสุดยอดของตัวเอง หาช่องทางของตัวเองเองมีการสติก็ย้ำเรื่องการศึกษาไว้เหมือนกันเขาก็ย้ำเรื่องการศึกษาทั้งหมดทั้งระบบนะก็ต้องอย่างนี้สอนเด็กก็ได้แลกเปลี่ยน มีโอกาสให้พวกเราได้แลกเปลี่ยนกันเรื่องประสบการณ์ไม่ต้องมีเยอะเมื่อวานเองนะครับใช้เวลาค่อนข้างเยอะก็หวังว่าทุกคนคงจะเห็นฝันตัวเองชัดขึ้นเห็นเป้าหมายตัวเองชัดขึ้นนะครับ